เมื่อพูดถึงเนื้อคุณภาพระดับพรีเมียม คิดว่าทุกคนคงนึกถึงเนื้อวัวนำเข้าจากต่างประเทศ ถ้าสายปิ้งย่างก็คงไม่พ้นเนื้อวากิวจากประเทศญี่ปุ่น แต่ถ้าสายสเต็กอาจจะนึกถึงเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียที่มีรสสัมผัสนุ่มและกลิ่นหอมติดจมูก แต่วันนี้ขอนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับเนื้อโคหนุ่มสัญชาติไทยกับ kubeef เนื้อนุ่มจากโคหนุ่มไขมันน้อยกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ เนื้อโคขุน kubeef ผลิตจากโคขุนพันธุ์กำแพงแสนซึ่งเป็นโคเนื้อพันธุ์แรกของประเทศไทยผลิตโดยเกษตรกรไทยควบคุมการผลิตโดยสหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนจำกัดผ่านกระบวนการแปรสภาพ ตามมาตรฐานสากลบ่มซากอย่างน้อย สิบสี่ วันนะปลอดโรคปลอดภัยปลอดสารเร่งเนื้อแดงปลอดสารตกค้าง ผู้บริโภคมั่นใจได้ในเรื่องของคุณภาพและระบบตรวจสอบย้อนกลับ กำแพงแสน kubeef เนื้อนุ่มจากโคหนุ่มไขมันน้อย สหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนนะครับก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับโดยมีที่ตั้งอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ จุดเริ่มต้นเกิดจาก มหาวิทยาลัยเนี่ยมีโครงการสร้าง พันธุ์โคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนขึ้นมานะครับแล้วก็ เพื่อให้ครบวงจรตามระบบในการในการสร้างพันธุ์นะครับก็จะแบ่งหน้าที่กันทำงานนะครับนะก็คือมหาวิทยาลัยทำหน้าที่เรื่องของงานวิจัยนะครับกับการเป็นพี่เลี้ยง นะมีสมาคมโคเนื้อพันธุ์กำแพงแสนทำในเรื่องของการพัฒนาพันธุ์โคพันธุ์กำแพงแสนนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับนะก็จะต้องมีตลาดก็คือสหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสนทำหน้าที่เป็นผู้รับผลผลิตนะครับก็คือเอาวัวที่ผ่านกระบวนการขุนมาแล้วนะครับนะมาดำเนินการต่อก็คือมาแปรรูปแปรสภาพแปรรูปแล้วก็ทำการตลาดนะครับอันนี้คืออที่มานะครับของของสหกรณ์โคเนื้อกำแพงแสน นะ สมาชิกนะครับอันนี้สมาชิกเรามีความมีความรู้มีความชำนาญในด้านของการเลี้ยงโคในการการผลิตโคขุนที่มีคุณภาพนะครับนะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับนะ ประเด็นสำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ kubeef เนี่ยนะครับนะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตลาดให้การยอมรับนะในเรื่องของคุณภาพนะแล้วก็เรามีระบบตรวจสอบย้อนกลับนะครับที่ตรวจสอบได้ย้อนกลับได้จริงนะครับนะแล้วก็สามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกับแบรนด์ของเรา และประเด็นสำคัญก็คือ เรามีโรงแปรสภาพที่ได้มาตรฐานนะครับเป็นของเราเองนะแล้วก็มีกำลังการผลิตที่ สูงนะและพร้อมที่จะผลิตนะครับสินค้าที่มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอต่อนะครับ
เคล็ดลับวิชาการรักษาเนื้อก่อนส่งถึงมือผู้บริโภคค่ะ นอกจากเราจะมีกระบวนการควบคุมอุณหภูมิในห้องบ่มซากแล้ว การบ่มซากที่มีระยะเวลาตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันขึ้นไป และมีการควบคุมอุณหภูมิในห้องตัดแต่งแล้ว เรายังมีเทคโนโลยีช่วยยืดอายุพร้อมกับการรักษาคุณภาพเนื้อด้วยค่ะ เรียกกันว่าเครื่อง Skin Pack ค่ะ โดยเจ้าเครื่องนี้นะคะ จะช่วยให้ผู้บริโภคได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆเลยค่ะ ในเรื่องของเมื่อเนื้อแช่แข็งไว้ มันจะเกิดกระบวนการบ่มหรือ aging จะทำให้เนื้อนุ่ม ในขณะที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแม้แต่แดงเดียวค่ะ
พัฒนาธุรกิจนะครับอันดับแรกคือการพัฒนาตัวสินค้านะครับนะการเพิ่มความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ให้มากขึ้นนะครับอย่างเช่น เพิ่มในส่วนของเนื้อ dry age นะครับนะขึ้นมานะครับนะที่ที่ที่ตลาดกำลังเป็นที่นิยมนะครับเทคโนโลยีในการยืดอายุการเก็บรักษานะครับเช่นการทำ skin pack นะครับการเพิ่มความหลากหลายในส่วนของผลิตภัณฑ์อย่างเช่น ไส้กรอกเบอร์เกอร์นะครับนะหลายๆอย่างที่เรากำลังจะเพิ่มเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่ที่เข้าถึงผู้บริโภคให้มากที่สุดการพัฒนาในรูปแบบการตลาดนะครับที่จะต้องเปลี่ยนไปในยุคที่เรามีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับนะ ผู้บริโภคจะเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านเราเนี่ยได้ได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มช่องทางในการขายออนไลน์นะครับเพิ่มแพลตฟอร์มการขายเช่น Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะครับ เรามี ไลน์ Official นะครับหรือ Facebook ที่ที่สามารถที่จะติดต่อแล้วก็สั่งซื้ออยู่แล้วในปัจจุบันนะครับนะเราเพิ่มการกระบวนการ บริการในพวกนี้เข้าไปนะครับนะทำให้ ผู้บริโภคเลือกสินค้าได้หลากหลายมากขึ้นและเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราส่งจัดส่งสินค้าไปถึงมือเขาได้เลยนะครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ก็สามารถรับประทานเนื้อของเราได้ค่ะ เพราะเรามีบริการรถฟู้ดทรัค ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราก็พร้อมบริการคุณถึงที่ ทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเมนูสเต็ก เนื้อย่าง เบอร์เกอร์ หรือว่าไส้กรอกค่ะ